มีกำหนดแต่งแน่นอนแล้วสำหรับคู่ของเพี๊ยซกนกลดานักแสดงสาวจากหนังผู้หญิง 5 บาปภาค 2 กับมิกกี้ณัฐพงศ์อดีตสามีหนุ่มของหมออ้อยจุฑารัตน์โดยจะจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กันในวันที่ 2 มีนาคมปีหน้า ส่วนกรณีที่มีเรื่องบาดหมางกับหมออ้อยนั้นทั้งคู่ก็พร้อมอโหสิกรรมให้
เราหยุดแล้วจริงๆ ถ้าไม่หยุดเราคงไม่แต่งงานกันหรอกใช่ปะ
ก็คือว่าเขาจะทำอะไรเราก็ไม่ตอบโต้อย่างนี้
ใช่ค่ะ คือไม่สนใจดีกว่า ไม่มีผลกับชีวิตเราค่ะ
เราอโหสิให้
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าทำอะไรมาเราก็อโหสิให้แล้วกัน ไม่เป็นไร ขอให้เขามีความสุขเหมือนที่เรามีความสุขแล้วกัน
เชิญไปร่วมงานได้ไหม
อุ้ยไอ้เชิญเนี่ยเราคงไม่เชิญแล้วเพียคิดว่าเขาก็คงไม่อยากให้เราเชิญด้วยอะเนาะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติเขาไปจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูวันนั้นเนาะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
ถ้ามาในฐานะที่จะมาแสดงความยินดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ แต่ถ้าคิดจะมาทำให้งานของเราวุ่นวายอะไรเงี้ยก็ คอยเป็นกำลังใจอยู่ที่บ้านดีกว่าไม่ต้องมาก็ได้นะครับ